เซิร์ฟไมครับ
เฮ้ยพี่แฟงอยู่ไหน
เซิร์ฟใหญ่โอเคเราอยู่นี่มึงอยู่เจอกูว่าเฮ้ยกูลืมเปลี่ยน channel
เฮ้ยอย่าเรียกเซิร์ฟใหญ่แสงต้องเรียกว่าเซิร์ฟไลฟ์โวต
อ้าวสวัสดี
ถ้าเรียกเซิร์ฟใหญ่ตายหาแน่นอน
เห็นหนูไหมที่ได้ผ้าคลุมด้านหลังเป็น
เซิร์ฟไลฟ์วอช
ผ้าคลุมด้านหลังเป็นสีอะไรวะพี่แฟงมาดูดิ
โอ้ย
ทำไมมีแต่คนใช้อันนี้วะ
กลับมาดิ
เฮ้ยมีคนใช้ตัว skin ของเขาแต่เป็นผ้าคลุมของเขาว่ะ
ก็ใช่อะมันใช้ได้
มันไม่ใช่ห้อง
ใครพิมพ์ว่าเฮียไว้วีโซอะชื่อคุ้นๆเหมือนเล่นในแอปบาติ
พี่แฟงเข้าเซิร์ฟเร็ว
เฮ้ยมีคนถามว่าไทยมาตรงไหน
เข้ามาดิ โอ้ไม่ทันแล้วพี่แฟงช้าว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทัน
เราอยู่คนละข้างดีแล้วนะ
เดี๋ยวหนูเข้าไปหาต้องอยู่ที่ตรงนั้น
โอเคครับ มันก็
ยืนรอตรงนั้นก่อน
ใครตีกูมาวะ
หนูชื่อ XX Wolf
กูเจอมึงแล้ว
นะหนูยังไม่ได้เข้าเกมเลย
เฮ้ยมันทำยังไงวะเป็น skin ตัวมันเองแต่ผ้าคลุมอะ
ก็บอกแล้วไม่เชื่อหนู
แต่ทำยังไงล่ะกูไม่รู้แค่นั้นแหละนาย ลองไปดูของคนอื่นนะแป๊บนึงออกก่อนก็ได้กูออกเลย
ตามใจหนูไม่รู้แหละ
มึงอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละนาย
หนูอยู่ตรงป้ายแหละเดินมาที่ป้ายเลย
ชื่อว่าอะไรอะ
พี่แฟงอยู่ไหนวะ เดินมั่วนี่หว่าไอเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันเด้งเองวะ กูเอาเหี้ยนี่ตบมากเลย
นี่อยู่นี่เห็นเนี่ยกระโดดอยู่แหละ เข้าไปที่ป้าย กดคลิกที่ป้ายด้านหลังละโอ้ไม่ทันพี่แฟงนี่ช้าว่ะ เครื่องพี่กากมาเนี่ย
ทำไมมันเหมือนตัวมีใครตีอะไรกูวะ
มันไม่มีใครตีหรอกพี่แฟงเข้าไปอยู่ในป้ายไงมันห้ามชิดป้ายใครที่ชิดป้ายมันจะกระเด็น
แล้วมึงอยู่ตรงไหนอะนะ
หนูเข้าเกมแล้วหนูเริ่มเกมแล้ว
มึงกดเลขอะไร
เอากดป้ายที่มันเป็นสีเขียวอะป้ายไหนเนี่ยอันนี้มีสีเขียวอะก็กดไป
ว้ายนาย
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันมีอะไรดึงกูไว้
เดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยรอแป๊บนึง
มันมีเหี้ยดึงกูไว้อะ
กดชิปดิ กดชิปไว้ พอมัน1 2 3ปุ๊บค่อยๆปลดชิป
แล้วมันจะนับเวลาเหรอ
เดี๋ยวค่อย
ใช่นั้นเหรอ
ใช่ไปพี่แฟรงค์ป้ายสองถึงจำได้หนูเป็นคนเปิด
มึงอยู่ไหนนาย
กำลังเข้า
ของมึงเลขอะไรชื่ออะชื่อว่าอะไร
P E R ต้องบอกอย่างนี้อะไร
โอ้ยกูต้องกดชิปไว้ทำไมวะคุย skin กูกากอะ
ไม่ต้องไปกลัวมันกากก็ปล่อยมันไปเถอะ
กูไม่ค่อยชอบสักคน skin กาก
เข้ามาแล้วอยู่ไหน
นายมึงอยู่นั่นแหละกูเจอมึงละมึงเป็นชื่อว่าเหมือนจีอะไรเนี่ย
GUEST ของหนูเนี่ยดูรหัสหลัง2105พี่แฟงมาไหนวะ
มึงเห็นคำพูดกูไหม
พี่แฟงพิมพ์ว่าอะไร
<coughs> ไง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 อย่างเงี้ย
เห็น สองพี่สอง
มึงพิมพ์บอกกูเปล่า
ไม่ตอบด้วย
โอเคครับ ก็
ดูพิมพ์กลับไป
เหมือนจะเข้าได้ครับ แต่ว่า
ดูพิมพ์กลับไปเขามาอะไร
ไม่
พี่พิมพ์กลับไปเขามาทีมนะ
เออ ทีมคืออะไรวะ
ก็อยู่ทีมกับพี่แฟรงค์ไง
แล้วแต่มันจะเริ่มเกมตอนไหนวะ
อะไร ทีมเปล่าทีมพิมพ์ไว้ว่าทีม
คืออะไรทีม
ก็เราจะทีมกับเขาไงหรือไม่ทีม
ทีม
อือหือนายมันเจอโทรศัพท์อยู่หลายรอบแล้ว
เฮ้ย บอกว่าทีมไทยเว้ย
ไม่เอาอย่าไปทีมอย่าไปพิมพ์อย่างนั้นมันจะไม่อยู่
โอ้โห
ไม่ต้องทีมบอกพี่แฟรงค์ห้ามใช้เป้าฮันนี่เกมนี้มาใช้ความเร็ว
ห้ามใช้อะไรนะ
ห้ามใช้เป้าถ้าพี่แฟรงค์ใช้เป้าพี่แฟรงค์ต้องเล่นเก่งๆนะ
เป้าคืออะไร
เนี่ย หนูบอกก่อนนะ
กูถนัดแบบเนี้ย ถ้าถนัดแบบนั้นไม่ค่อยถนัดว่ะ
เฮ้ยให้ปอกใช้บ้างดิแบตจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวชาร์จของกูก็ได้
วิ่ง พี่แฟรงค์วิ่งไปตรงกลางนะ
อ่ะมีน้อยมาชาร์จปลั๊กมึงอ่ะ กูมีอันนี้อยู่
เอาที่ชาร์จมานี่มา
พี่แฟรงค์วิ่งไปตรงกลางอ่ะ
เสียบที่ชาร์จมึงเลย
พี่แฟรงค์นั่งนี่ พี่แฟรงค์วิ่งไปตรงกลางแล้ววิ่งไปตรงกลางแล้วขุดใบไม้โอเค
พ่อมันต้องขุดอ่ะ
ถ้าขุดพี่จะเข้าไปเอาของนะ
เฮ้ย 3 2 1 ไป ขุดไปตรงกลางเหรอ กรงใบไม้ใช่ไหมกูขุดละ
ว่าขุดใบไม้อยู่
ขุดเพื่ออะไรวะ
ขุดเพื่อของด้านใน
แล้วมันให้เราทำอะไรวะ
ให้เอาของ
กูได้ของแล้วอะ
เจอกันด้านนอกนะ
เอาของ เจอใครตกไปเลย
เฮ้ย กูเจอเหล็ก
อู้พี่บิวทำปังดูหลวมแล้วไม่เจ็บไหมวะ
โอ้หมดนั่นแหละ เปลี่ยนไป
พี่แฟงอยู่ไหนพี่แฟงอยู่ไหน
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
อยู่ไหนวะ
กูเจอทอง กูเจอทอง
เอารีบออกมาเร็วๆ
ทำไมอะ
เขาตีกันแล้ว เร็วๆพี่แฟงเออตามใจเจอพีพีฆ่าเชื่อกูดิ
มึงอยู่ตรงไหนอะกูยังรอดอยู่
ตายเนี่ยเห็นไหม
ทำไมมึงกากจังอะ มึง
เดี๋ยวใครอากาศกันแน่ใครเป็นคนปกป้องเลย
อุ้ย
อย่าบ่นดิ
จบเกมเร็วชิบหาย
ก็พี่แฟงมันจะหาของนะ บอกแล้วเซิร์ฟนี้ใช้ความไว ใครช้าก็ตายไป
โอ้กูไม่เล่นละ กูจะไปหาวิธีเปลี่ยน skin แล้วใส่ ภาค
มันเซิร์ฟเบสบอลดีกว่า เบสบอล BW จุด L
แบงค์มึงแต่ง intro ก่อนเด้ขอยืมเครื่องแต่ง intro หน่อย
อย่าง intro อะไร
เครื่องเขาโหลดคิงเครื่องเขาโหลดคิงมาสเตอร์ไม่ได้วะ อุปกรณ์